ครับผมจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะมีเสียงดังอะไรนิดด้วยนะครับรบกวนแต่ก็นี่คือบรรยากาศของแท้นะครับ นี่ก็ เป็นประวัติศาสตร์ของทีมชาติอังกฤษเลยนะครับรอคอยมา 55 ปีนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ ผมพยายามจะเข้าไปข้างในแต่ผมว่าผมไม่น่าจะเข้าได้แล้วนะครับผมเพราะว่า มันแน่นไปหมดเลยนะครับคนน่าจะโอ้เป็นแสนนะครับน่าจะเป็นแสนคนเลยนะครับ เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศก็พอนะครับบรรยากาศตอนนี้คนเยอะมากเลยนะครับ ก็มาร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของทีมชาติอังกฤษนะครับผมรอคอยมา 55 ปีนะครับ วันนี้เข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติ italy นะครับ หวังว่าวันนี้อังกฤษผมคิดว่าอังกฤษจะชนะประมาณ 2-0 นะครับ 2-0 แต่ตามหลักชื่อชั้นแล้ว italy จะเหนือกว่าอังกฤษนะครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยนะครับเพราะว่าคนน่าจะเป็นแสนนะครับน่าจะเป็นแสนคนเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังต้องใส่หน้ากากนะครับแต่คนอังกฤษเขาไม่ค่อยใส่หน้ากากกันนะครับเขาไม่ค่อยใส่แมสกันนะครับ มีปีนไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวด้วยนะครับเขาเรียกว่าปีนไฟฟ้าด้วยนะครับ ปีนไฟแดงด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ standby นะครับ ตอนนี้ผมก็ขยับเข้ามาใกล้ในบริเวณ สนามแล้วนะครับผม กว่าจะฝ่าฟันเข้ามาได้นะครับผมกว่าจะฝ่าฟันเข้ามาได้ก็โอ้โห คนน่าจะร่วมแสนนะครับเมื่อกี้เยอะจริงๆเลยนะครับ เยอะ นะครับผมก็เป็นบรรยากาศนะครับก่อนเข้านะครับก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ก็วันนี้มาลุ้นกันนะครับว่าอังกฤษจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวแล้วผมเชียร์ให้อังกฤษได้แชมป์นะครับ สกอร์ขอให้เป็น 2-0 นะครับ
Brett said that
ครับผม ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ใกล้ที่สุดในบริเวณขอบสนาม ของ wembley แล้วนะครับผมเราไม่รู้นะครับว่าวันนี้สกอร์จะออกมา แบบไหนนะครับอังกฤษจะสามารถ คว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะครับแต่ขอเอาใจช่วยนะครับ วันนี้ผมมาเพื่อมาเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของทีมชาติอังกฤษนะครับผม รอคอยมา 55 ปีแล้วนะครับผมที่ยังไม่เคยได้แชมป์อีกเลยนะครับผมหลังจากในปี 1966 นะครับอังกฤษได้เข้าชิงแชมป์กับ ทีมชาติเยอรมันนะครับแล้วก็ชนะไปคว้าแชมป์ไป4-2นะครับ สมัยนั้นเป็นภาพขาวดำพวกเรายังไม่เกิดนะครับผม ก็รอคอยมา55 ปีแล้วนะครับ วันนี้ผมทายให้อังกฤษชนะ italy 2-0นะครับผม ล่าสุดที่ทีมชาติอังกฤษและทีมชาติ italy เจอกันก็เมื่อปี 2018นะครับโทษทีครับปี 2018 ก็ประมาณ4 ปีที่แล้วใช่ไหม18ประมาณ4 ปีที่แล้วนะครับอังกฤษเจอทีมชาติ italy เสมอกันไป1-1นะครับ ครั้งนี้ผมเชื่อว่าอังกฤษเป็นทีมที่ ไม่เหมือนกับทุกครั้งนะครับอังกฤษมีทีมเด็กรุ่นใหม่นะครับใช้เด็กรุ่นใหม่เป็นส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งมีความเร็วนะครับ ก็เอาเป็นว่า จะได้แชมป์หรือไม่มันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่วันนี้ผมได้อยู่หนึ่งในประวัติศาสตร์ของทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับได้มามีส่วนร่วมนะครับ ถ้าไงเดี๋ยววันนี้ติดตามรับชมกันครับ ครับผมตอนนี้คือบรรยากาศด้านนอกสนามนะครับคนน่าจะเป็นแสนนะครับผม อยู่ข้างหน้าผมนี่อีกนะครับที่กล้องไม่ได้จับตอนนี้ นะข้างหน้าอีกเต็มเลยนะครับ อันนี้เฉพาะด้านหลังตรงหน้าสนามอย่างเดียวเลยนะครับนะฮะ ตอนนี้แบบโอ้โหเรียกว่าแฟนฟุตบอลอังกฤษนี่เขาจะค่อนข้างเชียร์กันจริงจังแล้วก็ค่อนข้างจะบ้าคลั่งนะครับผม ก็ ผมก็ถือว่ามีโอกาสได้มาร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของทีมชาติอังกฤษนะครับผม ก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้อังกฤษจะได้แชมป์หรือเปล่านะครับผม โอเคครับผม
Let's go!
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหน้าด้านนอกนะครับของสนามนะครับเพราะว่า คนมันเยอะจริงๆเลยนะครับโอ้โหแบบตอนผมเดินไปตรงก่อนตอนบ่ายๆนะครับช่วงนั้นนะครับ โอ้เดินได้นะครับตอนนี้ไม่ได้แล้วครับผมคนเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ผมก็จะอยู่ตรงจุดนี้แหละครับเพราะว่าตอนแรกว่าจะไปดูตรงสกรีนที่ ทาฟาเก้านะครับผมตรง ทาฟาก้าสแควร์นะครับ แต่ผมว่าผมจะไม่ไปนะครับเพราะว่า ไม่น่าจะเข้าไปได้ถ้าได้ไปก็คงจะเข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะคนมันคงจะเยอะฮะ ก็มาลุ้นกันนะครับวันนี้ว่าอังกฤษ มาลุ้นกันครับว่าอังกฤษจะสามารถ ครองแชมป์ Euro 2020 ได้หรือเปล่านะครับผม ก็เอาใจช่วยกันนะครับผม บรรยากาศตรง ทาฟากันนะครับรู้สึกว่า คนมันเยอะมากเลยนะครับ รู้สึกจะมีเรื่องกันด้วยนะครับตำรวจเต็มเลยนะครับ รู้สึกจะมีเรื่องกันนะครับผมเพราะว่า มันก็อย่างว่าเนาะ ครับผมเฉพาะคนตรง ทาฟาการ์สแควร์นี่ก็น่าจะโอ้หลายหมื่นนะครับหลายหมื่นเลยนะครับผมเข้าไปไม่ได้นะครับมันจะมีจอสกรีนอยู่ตรงโน้นนะครับ จะอยู่ตรงมุมโน้นนะครับผม นี่ผมอยู่แค่ด้านนอกเองนะครับ ก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็ไม่ว่าผลจะออกมายังไงนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ครับผมตอนนี้ผมออกมาจากที่ london แล้วนะครับผมกำลังจะกลับที่พักที่บ้านนะครับผม คือผมต้องรีบกลับก่อนนะครับเพราะว่าคนมันเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มันมีแบบว่าปาขวดปาอะไรกันนะครับผมเพราะว่าวัยรุ่นมันคึกคะนองเนาะ แล้วก็มีคนบาดเจ็บด้วยนะครับผมแล้วก็ขยะขวดนี่โหขวดเบียร์กระป๋องเบียร์นี่เต็มพื้นเกลื่อนถนนเลยนะครับ คือเราเข้าไปไม่ได้แล้วครับที่แรกผมอยู่ที่ wembley ก็ wembley สนาม wembley ก็ดีแล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าจะ move ไปที่ไทม์ ทาฟาคาสแควร์นะครับผมปรากฏว่าไปถึงปุ๊บเข้าไม่ได้เลยนะครับเข้าไม่ได้เลยเพราะคนเยอะมากเลยนะครับผม แล้วก็สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนะครับผมเลยเลือกที่จะกลับก่อนนะครับ ก็เพราะว่าเดี๋ยวขากลับเนี่ยคนมันจะแย่งกันขึ้นรถไฟกลับบ้านเนาะก็เลยเลือกตัดสินใจกลับบ้านก่อนดีกว่าเอาความปลอดภัยเป็นไว้ก่อนนะครับผมเนาะ แต่ก็ณตอนนี้อังกฤษครึ่งแรกก็นำไป 1-0 นะครับผมนำไป 1-0 ผมก็หวังว่าอังกฤษจะเป็นแชมป์นะครับผมทายไว้อังกฤษชนะ 2-0 นะครับผม ก็เป็นอะไรที่รอคอยมา 55 ปีนะครับผม ก็ ต้องรีบกลับก่อนนะครับเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผม
We can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.